นักกีฬาเตรียมตัวครับ เข้าแถว ท่านสจนะครับเขตพื้นที่ที่นี่นะครับผมไม่รู้จักอย่างไรก็ ถ้ามาแล้วก็เดินมาหาผมนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะประสานว่าท่าน
มาแล้ว
นายกมายัง
มาแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วครับ
ชี้
มาแล้วมาแล้ว
ชี้มานี่ก่อนเร็ว
เตรียมตัวเก็บของ จัดเก้าอี้นิดหนึ่งครับ
กำนัน นายกถึงแล้วค่ะกำนัน
ช่วยจัดเก้าอี้นิดหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
มาแล้วตอนนี้ โอ้มาพร้อมกันนะผู้ชม ท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมครับคุณจิรวัฒน์สะสมทรัพย์ปรบมือต้อนรับท่านสักครั้งครับพร้อมคณะ วันนี้ แล้วก็คุณวิลาสินีสะสมทรัพย์เข้าที่ได้เลยครับสวัสดีครับท่านนายก สวัสดีครับ เชิญครับ คณะที่สี่ท่านนายกนครปฐมสำนักงานตำรวจแห่งชาติชุดนี้ ท่านผู้ชมต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงรอบชิงชนะเลิศ คณะสุดท้ายของทีม นครปฐมสำนักงานตำรวจแห่งชาติชุดนี้นักกีฬาทีมชาติทั้งหมด5คนเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์6เบอร์10ชุดนี้นะครับของนครปฐม รายนามผู้เล่นหมายเลข1 10ตำรวจตรีกำพลป้อมประสิทธิ์ ผู้เล่นหมายเลข200ตำรวจเอกเอกวีลื่นพาลา ผู้เล่นหมายเลข3ดาบตำรวจโกมินเนาวนนท์ ผู้เล่นหมายเลข6 10ตำรวจตรีนนทวัฒน์ธีระวัฒนา ผู้เล่นหมายเลข40ตำรวจตรีอุดมพลทองยั่งยืน ผู้เล่นหมายเลข90ตำรวจตรีอดิศักดิ์เพิ่มสิน ผู้เล่นหมายเลข10ร้อยตำรวจโทธนัญชัยสุวรรณวอม2นาทีชนจ้า2นาทีนะครับผู้ชมชุดนี้อยู่ในการควบคุมของท่านพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2บิ๊กเปียผู้ชมวันนี้ กราบขอบพระคุณนะครับท่านนายก จิรวัฒน์สะสมทรัพย์วันนี้เป็นตัวแทนของท่านดร.พระธรรมวชิรานุวัฒน์เจ้าวัดวัดไร่ขิงครับหลวงพ่อแย้มวันนี้มามอบถ้วยพร้อมคณะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คณะสุดท้ายแล้วนะคะ
คุณวิดาศินีสะสมทรัพย์กราบขอบพระคุณนะครับท่านสจพื้นที่วันนี้มาต้อนรับ
คุณบุญส่งมี สุวรรณอรุณนะคะ
วันนี้เอาเหรียญเงิน
คุณบุญเติม คุณประวิทย์นะคะคุณนัทประตูนะคะ
ตะกร้ออาวุโสสูงอายุครับท่านนายกวางอยู่ข้างหน้าแฝงไว้ให้ดูเลย
อภิชาติ
เหรียญเงินที่ท่านเป็นสปอนเซอร์ให้พวกผมนี่เหรียญเงินนะกีฬาแห่งชาติสูงอายุ
ระดับประเทศ
สวยไหมครับท่านนายก อันดับที่2แพ้ชลบุรีแต่วันนี้ก็ มาดูมาชมกันรอบ ชิงช นะเลิศประเภทกอไก่อ่ะต่อไปเป็นการเสียเวลาครับท่านนายกมาแล้วเดี๋ยวมอบรางวัลทั้ง3ประเภทเป็นตัวแทนของหลวงพ่อแย้มเจ้าคณะภาค14วันนี้อันดับ3ถ้วยของท่านนายกนะครับชินวัฒน์สะสมทรัพย์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ฝากไว้ด้วยนะครับผู้ชมชื่อนี้การันตีได้เลยว่า number one ผู้ชมพร้อม จับลูกครับ ไล่1,685ถ้าเตะ1,690แชมป์เลยครับชุดนี้พร้อม ตบมือสักครั้งครับเริ่มทำการแข่งขัน
เริ่มทำการแข่งขันแล้วนะคะสำหรับทีม
เอาละ ชุดนี้ผู้ชม
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินครปฐม4จังหวัดเพชรบุรีกรุงเทพชลบุรีครับแล้วก็นครปฐมเฝ้าบน25เอาละชุดนี้ล่ะ
วัน
มีโอกาสมีโอกาส
นี้เจ้านายนะคะ
วันนั้นไม่ได้แชมป์นะครับวัดบางช้างเหนือท่านนายกชุดนี้
จัดมาให้เต็มสูบเลย
บอกเลยนะได้แค่อันดับ2วันนี้วัดไร่ขิงพระอารามหลวงครับถ้ามีลมเหมือนกันนี่ปอนต่อปอนนี่ผมบอกเลยนะสูสีครับ25แต้ม เอาละ15 2ดักไว้ ไล่กันไปเบอร์3มาดูมาชมกันคำคืนนี้ ไหล ถึงเวลาไม่900จบผู้ชมไหล15คะแนนครับ สูสีสูสี ชุดนี้ของบิ๊กเปียผู้ชม15แต้มผู้เล่นหมายเลข3ได้แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยังไม่ถึงนาทีผู้ชม55 แต้ม
ตอนนี้ 55 คะแนนแล้วนะคะ
1 นาทีผ่าน ไล่1,690แชมป์โค้งหลัง20ครับร้อยตำรวจเอกเอกวีรุ่นพาลา ชุดนี้บอกเลยว่าสุดยอด โค้งถ้วยพระราชทานประเทศสดๆร้อนๆหลังเดือง เอาละ4ตั้งตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมค่ำคืนนี้จะแชมป์หรือไม่แชมป์10คะแนนครับหมายเลข6ได้แต้ม1 นาทีครึ่ง
ตอนนี้ 85คะแนนแล้วนะคะ
85 แต้มอย่างสูสีนะผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวท่านลงมานี่โอ้โหบ้านใครบ้านมัน15 9ตั้ง ค่อยๆใจเย็นไว้ เอาละเอ็มอย่าทอดนะคู่นี้คู่บารมีผู้ชม2 ต่อ 3หมาบวง เอาละช้าไหม อันดับ1,685อันดับ2,655แพ้กันประมาณ3ลูก15คะแนนร้อยตำรวจเอกเอกวีลื่นพาลา เอาละตั้งแชมป์หรือไม่แชมป์15คะแนนครับหมายเลข2โอ้โหเป็นใจให้ชุดนี้ครับสำหรับลมนะ ไหล แต่กันไปโกมิน เอาละช้าไว้ ไฟบวง25ไม่ตกพื้นแน่นอน ไหลเยี่ยม เอาไว้เฟรมตั้ง โค้งปากก็ไป20ไปทางไหนก็เข้าไปทางไหนก็เข้าชุดนี้ เอาละตั้ง หลังดวงมือ ลูกละ30แต้ม ข้างห่วงโชะ ไหลอย่าทอดอย่าทอดเริ่มดีนะ สวยเอ็มไว้ เอาละตั้ง
ตอนนี้ 135 คะแนนนะคะ
ไหล ชัดช้า วันนั้นไม่แชมป์วัดบางช้างเดือท่านนายกได้ที่สองแต่วันนี้ขอแก้มือหน่อย ขยับ135วนเหมือนกันนะ3 นาทีผ่าน3 รอบไฟห่วง
โอ้ยลมมา
โอ้โห มาแล้ว ลมนี่ละ มันเป็นอุปสรรคไฟห่วง เชื่อผมท่านสจยากแต่มันก็ไม่แน่ลมทุกคณะไฟห่วง25ผู้เล่นหมายเลข6สิบตำรวจตรีนนทวัฒน์ศรีวัฒน์รัตนา เอาละครับ โอเคครับ โอเคครับชุดนี้นครปฐมหลายๆท่านก็เป็นตัวแทนของพวกเรานะท่านนายก จิรวัฒน์สะสมทรัพย์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็คุณวิลาสินีสะสมทรัพย์ครับมอบ เงินให้กับพวกท่านแต่ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะลูกยอดลูกละ 1,000 บาทแบบนี้ครับลูกละ 1,000 ลูกยอดนะ ลูกละ 1,000 บาท10 ลูกหมื่น50 ลูก 50,000 ลูกยอดลูกละ 1,000บาท
ตอนนี้230
ตัวแทนนครปฐม15 คะแนนครับลูกยอดลูกละพัน ตอนนี้ท่านนายกมาเองครับตัวจริงเสียงจริงบอกเลยนะฝากไว้ด้วยครับผู้ชมท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นี่นะครับผู้ชมนะ ผู้ที่สร้างความสว่างไสวของทุกเส้นถนนทุกสายไฟทุกหลอดผู้ชมนะถือว่าล้วนเป็นผลงานของท่านแล้วก็
อ๋อสวัสดีค่ะพี่บัญชาชื่นชมบุญนะคะ
ท่านสจ ผ่านไปท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ชมวันนี้
ขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่บัญชา ขอบคุณสำหรับขนมนะคะนำมาฝากแอดมินกับโคศก
ได้ดูของดีครับวัดไร่ขิง ลูกยอด
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ลูกละ
ฝุ่นมันเยอะด้วยค่ะพี่บัญชา
1,000 บาท ลูกละ 1,000 ผมบอกแล้วครับว่าถ้าทีมงานนี้มาผมบอกเลยนะว่าฮือฮาผู้ชม255ผ่านไป5 นาทีผ่าน5 นาทีลูกยอดลูกละพัน ดูครับผู้ชมจะได้เฮตอนไหน เอาละ10 คะแนน วันนี้เป็นตัวแทนของท่านดร.พระธรรมวชิรานุวัฒน์นะครับท่านนายก วันนี้มามอบถ้วยมอบรางวัลทั้ง3ประเภท วันนี้ถือว่ามาร่วมกิจกรรมกับทางวัดนะครับกราบขอบพระคุณนะครับทั้งคณะ ของหลัง20บอกเลยนายกอย่างเก่งไม่เกิน4 ลูกเชื่อผมไหมล่ะ4 ลูกเนี่ยผมว่า4 ลูกไม่น่ารอด ใครจะทำใครจะทำ30เอาละช้าไว้ หลังบกมือ โอ้โหจะเอาแชมป์หรือจะเอาบวยดูกันนะ30เอาละตั้ง หมาเปล่าลูกยอดลูกยอดโอ้โหผู้ชมท่านลงมายุ่งไม่แน่เหมือนกันนะ โค้ง305เวลาไปเรื่อยผมบอกเลยผู้ชมลูกละ 1,000 บาทใครจะโชคดีคนแรก10 คะแนนเบอร์6สบายสบายผู้ชมใจเย็นๆไว้315เอาละ สวยยากยากผู้ชมรูใหญ่ไปก่อนตั้ง เอาละช้าไว้โอ้โห15 แต้มวันนั้นวัดบางช้างเหนือนะแชมป์ด้วยลูกยอดด้วยอัดฉีดทุกอย่างเบ็ดเสร็จเกือบ 40,000ผู้ชมวันนั้นนะ ปัก
เอกวี
เอาละเคาะไว้
เอกวีมาดูได้ยังไง
ร่วมกีฬาดูโอ้โห เอาแล้ว มาแล้วเบิกเลิกเบิกล่องร้อยตำรวจเอกวีเรื่องพารา เอา20 แต้มจดไว้ด้วยจดไว้ด้วย 1,000 บาท โอ้โหชุดนี้ได้แชมป์ด้วยดิโอ้โหบอกเลยนะพวกเอ็งนิดเอาละตั้ง30ใช้ยังกระเสียนเลยว่าเอ็งไว้ แต่กันไป2ข้างดวง15คะแนนท่านผู้ชมได้แต้ม ส่วนหมาย3 10เอาละดาบตำรวจกองมินนวนนท์ เฮ้ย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  เฮ้ยรูใหญ่ก่อนรูใหญ่ก่อนรูใหญ่ก่อน15 40 นาทีผู้ชมตอนนี้เหลือ ประมาณ32 รอบครึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆ
เอาโทรศัพท์ไปเล่นไป
385 เอาละตั้งมา
เล่นเกมนะชี้
กราบขอบพระคุณนะครับท่านสจพื้นที่แล้วก็ วันนี้ท่านคณะของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณชินวัฒน์สะสมทรัพย์โค้งหลังแล้วก็คุณวิลาสินีสะสมทรัพย์วันนี้มามอบถ้วยแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นวัดพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐมหลวงพ่อไร่ขิงผู้ชมวันนี้
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
คือสุดท้ายท้ายสุด
385คะแนนนะคะ
10 ไปเลยครับ385ใครจะแชมป์หรือไม่แชมป์ผมไม่รู้นะ ขยับใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ลาย15ขอหาน้ำให้ท่านนายก เย็นๆหน่อย เอาละ400แต้มไฟ บวง
เอ็มสู้สู้
เฮ้ยเฮ้ยลูกยอดลูกพันผมบอกเลยไม่มีที่ไหนนะปีนี้มีแค่2วัดนะ
ตอนนี้ 400 คะแนนค่ะ
วัดบางช้างเหนือครับของพระพิพัฒน์ศึกษากร เจ้าคณะ นครปฐมด้วยชมเจ้าวัดวัดบางช้างเหนือแล้วก็วัดไร่ขิงนี่แหละของท่านดร พระธรรมวชิรานุวัตรหลวงพ่อแย้มเจ้าคณะภาค14ลูกละ 1,000 บาท โค้ง เอาละตั้งผมได้ไปลูกเดียว 1,000 บาทโอ้ถ้าเป็นไปได้เอ็มเตะไปเลย7ลูกคนละ 1,000เดี๋ยวรางวัลทำบุญให้วัดวันนี้นะ ช่วยเอาไป รางวัลทำบุญให้วัดเตะไปเลย7ลูก4 1 5 9 นาทีผ่าน9รอบลูกยอดไปก็ 1,000 บาทเอาละโค้ง20เนี่ยพอมีตังค์นายกมันไม่ค่อยเข้าเลยนะดูสิครับนี่พอเดี๋ยวจะบวยเอาด้วย เนี่ยจะบวยเอาด้วย1,685 10คะแนนครับเบอร์4หัว เต็มไหม
เต็ม
เต็มครับสุดท้าย425ไส้บวง เอาละวะ10คะแนนเบอร์6ใครจะโชคดีครับถ้วยจะอยู่จังหวัดไหนครับนครปฐม ชุดนี้หรือว่าจะไป ดูนะครับเพชรบุรีนำอยู่1685ข้างเรืองเอาไว้สูสีไว้สูสี เป็นพยานนะผู้ชมนะลูกยอดลูกพันตอนนี้เข้าไปหนึ่งลูก450ข้างเรืองลมมันแรงลมมันแรง เอาละไปทำบุญบังๆท่านนายกนั่งให้สบายใจเลยเอ้ย โอ้โห นายกดู เอาละเข้าไปหนึ่งลูก เสียตายไว้เอ็มของใครของมันเอ็มเตะ7 คน7ลูกก็คนละพันเลยใครเตะไม่เข้าก็ยังเอา ข้างดวง ไอ้ตั้งสบายนะ โอ้โหวันนี้ท่านพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2บิ๊กเปียผู้ชมจัดชุดใหญ่ให้ท่านนายกเลยวันนี้
แรกจะมา
ทีแรกท่านจะมาแต่ติดภารกิจโอ้โหถ้าท่านลงเองนะลูกยอดต้องมีลูกละ 5,000 ผู้ชม500แต้ม ผ่านไป11 นาทีผ่าน เอาแล้วลูกยอดได้ไป2ลูก ดูครับผู้ชมว่าใครจะทำลูกที่
ตอนนี้ 500 คะแนนแล้วนะคะ
3 ขยับ ไฟบวงดี
คณะสุดท้ายของประเภทกอแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ช้าไป แต่ไป9 15คะแนนได้หนึ่งได้แต้ม เอาละ11รอบเหลือ20 นาที
อยู่นะ
มาดูมาชมกัน เอาละข้างห่วง ตอนนี้อัดฉีดร่วมด้วยช่วยกันผู้ชมนะสองท่านครับ เอาละข้ามมา ไฟห่วง25รูใหญ่ไม่เป็นไรถ้ารูเล็กค่อยปรับมือผู้ชมรูใหญ่ไม่เป็นไรไฟห่วงมือ540อย่าทอดอย่าทอด ขอแชมป์แล้วกันวันนี้ วันนั้นวัดบางช้างเหนือพลาดพังไปวันนี้ขอแชมป์ไล่กันไป15โอ้โหวันนั้นเดือดร้อนนะ วันนั้นเตะไปร่วมๆ 1,600 1,700วันนี้เดือดร้อนไฟห่วง540โค้ง
ตอนนี้ 540แล้วค่ะ
สบายสบายไว้เฟรมไว้ โอ้โหนักกีฬาอยากได้ผู้ชมลูกยอดนะแต่มันไม่ง่าย ใช้ฝีมือเลยครับ ใช้ฝีมือหน่อย เอาละมาเดียวเอ้ย ลอยไปได้ยังไง15 12นาทีผ่านหัวเบอร์6ได้แต้มโอ้ถ้าแชมป์พวกเอ็มรับไม่ไหวเลยบอกไว้นะ550ลายดี ใส่ห่วงช้าไปโค้งจับจับเปลี่ยนตะกร้อเปลี่ยนตะกร้อเอาไว้เป็นเด้อ เดี๋ยวรอรับรางวัลด้วยนะครับทั้ง3ประเภทประเภทละ4คณะ4รางวัลด้วยกันข้างบวก15ร้อยตำรวจเอกเอกรีมาแล้วได้ลูกยอดไป2ลูก ตัวแทนนครปฐมผู้ชมหลังดวงมือ วันนี้อะไรอะไรก็ดีไปหมดนครปฐมนะ บอลไทยลีกก็ชนะชลบุรี1-0วันนี้เหลือตะกร้อนี่แหละที่จะแชมป์หรือเปล่า565ข้างหัวมือโอ้ยเฟรมเว้ย เฟรมยังไงน้องรักทีมชาติ5คนนะผู้ชม13นาทีผ่านลูกยอดเข้าไป 2 ลูก
สวัสดีค่ะผู้ชมทั้ง 680 ท่านนะคะ
2,000 บาท
คะแนนตอนนี้อยู่ที่
2,000บาทไฟบวก25ไล่1,685เอาเราว่า 04ทุกคณะ04ทุกคณะ
590 คะแนน
ตำรวจหรือว่าจะออกทัพบกได้แชมป์ผู้ชมโค้งตุ้ย แต่กลับไป วันที่1ถึงวันที่5ไปเลยครับพุทธมณฑลตอบเลยพอบอกพุทธมณฑลกดใช้ 1,000 บาท 3,000เอาละเอาละโอ้โห 4,000 โอ้โห เอาไป 20,000 เลยไหมเอ็มไม่ต้องใจ เอาละ4ลูก15แต้ม วันที่1ถึงวันที่5วัดหอมเจ็ดผู้ชมพุทธมณฑลสาย7พื้นที่ของท่านสส
โอ้ย
ระวังระวัง เอาละสุภโชคศรีสุขจรหรือว่าสสฟิล์มเดี๋ยวไปด้วยผู้ชมวันที่1ถึง5แล้วเจ้าของพื้นที่วันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านผู้ชมคุณจิรวัฒน์สะสมทรัพย์พร้อม
ตอนนี้ 6คะแนนอยู่ที่ 630
ครอบครัวแล้วก็คณะนะครับ คุณวิลาสินีสะสมทรัพย์มาเป็นกำลังใจให้นักกีฬาถึงสนามแล้วครับณนครปฐมใครอยากดูชุดนี้แชมป์ตบมือสักครั้งครับผู้ชม แชมป์หรือไม่แชมป์แต่ลูกยอดได้ไป4 ลูกละ 4,000 บาท เอาละหลังดวง30 14 รอบครึ่งข้างดวงเบอร์3ได้แต้มมาแล้วผู้ชม FC แฟนคลับเยอะชาไว้
FC บางเอ็มนะคะ
ตอนนี้มีคนเข้ามาชมไลฟ์สดนะครับผ่านเพจโฆษกมาลาดโกศลราชนาวีนะครับ400
ยา
กว่าคนผู้ชมตอนนี้นะ
คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 670 คะแนน
400 กว่าคนครับไม่รวมที่สนามผมบอกเลยแฟนคลับตามเยอะ หลังดวงมือแชมป์หรือไม่แชมป์ครับลมเป็นใจ หลังดวง เอาละตั้ง15 นาทีผ่าน มองหน้ากันเลยไว้เฟรม ข้างดวงเบอร์3เต็มเอาไว้จิบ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 ช้าๆหลังดวงมือ
เต็ม
เอาละข้างหน้าโอ้โหวัดบางช้างเหนือวันนั้นนะผมบอกเลยผู้ชมทีมงานท่านนายกนะ ดังเลยผู้ชมข้ามปีละผมบอกให้อัดฉีดเกือบ 40,000ผู้ชมไฟบ่วง25นี่คณะเดียววันนี้ วันนั้นให้ทุกทีมผู้ชมผมบอกเลยนะวันนี้ท่านไปงานที่กำแพงแสนมาตอนนี้มาเป็นตัวแทนของท่าน ด็อกเตอร์ พระธรรมวชิรานุวัตรหลวงพ่อแย้มนะครับวันนี้ฝ่ายคารวะมามอบรางวัลให้กับนักตะกร้อ
ไฟบ่วงเต็มไฟบ่วงเต็มแล้ว
ไทยในนครปฐมรอบชิงชนะเลิศ
ตอนนี้
ตอนนี้ไฟบ่วงเต็ม
725 คะแนนแล้วนะคะ
4 ลูกผ่าน
คณะสุดท้ายแล้วนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เอาไว้ 725เตะให้โดนพวงมาลัย เอ็มพวงมาลัยข้างบน25ไฟห่วงเชาะ725ไฟห่วงเอาไว้ไม่แน่ไม่แน่ แต่ก็ไปเอ็ม725 16 นาทีผ่าน จะออกเพชรบุรีหรือว่านครปฐมครับจังหวัดพี่จังหวัดน้อง